ก็ยังวิ่งอยู่นะครับ ยังไม่เลิกครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่ง อย่างนี้ค่อยได้การได้งานหน่อยนะครับกราบสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับผม นำพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เข้าสู่ช่อง Rocky Indie ครับ ตอนนี้ก็ยังวิ่งงานกันอยู่ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ รบกวนชาวบ้านชาวช่องเนาะ เราวิ่งอยู่กลางทุ่งนะครับ วิ่งอยู่กลางทุ่ง ก็จะเอาให้จบเลยนะครับ น่าจะจบนะครับผม คิดว่าน่าจะจบ เพราะว่าถ้าเราจบเร็วใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เราก็ได้ไปต่ออีกงานหนึ่งนะครับ เป็นงานทอยเหมือนกันครับ ผมชอบเหลือเกินงานทอยนะตอนนี้ <laughs> ผมชอบโคตรชอบงานทอยเลยตอนนี้ มันแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ ประหยัดน้ำมันแล้วก็คือมันได้เต็มเม็ดเต็มเหนียวอะ่ะ ถ้าวิ่งงานหมู่บ้านนี่มันล่องไง มันล่องเนาะ ตอนนี้หลงรักงานทอยแล้ว ได้ดีมากเลยนะครับ เมื่อวานเนี้ย อ่า ผมวิ่งงานทอยที่ อ่า อีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ว่าเมื่อวาน เอ้ย วันก่อนนู้นน่ะ ได้ห้าสิบสามเที่ยวอะนะ แล้วก็รวมกับงานหมู่บ้าน เบ็ดเสร็จแล้ววิ่งไปทั้งหมดสี่วันนะครับ วิ่งไปทั้งหมดสี่วัน เชื่อไหมว่าผม เอ่อ คิดในใจตัวเองนะ คิดในใจตัวเองคร่าวๆว่า เอ่อ น่าจะได้อยู่ราวๆประมาณสัก หกพัน กว่าบาท หกพัน นะครับ ไม่น่าจะ เอ่อ ได้เยอะนะครับ ไม่น่าจะได้เยอะนะครับ แต่ใจนิ่ใจลึกๆก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แต่หลังจากที่เมื่อวานก็หยุดพักกันไปหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าน้องเขาไปทำงานชั่วโมงไปขุดสระนะครับ ไอ้แปลงที่เราวิ่งวิ่งกันจนเย็นแล้วผมได้ห้าสิบสามเที่ยวนั่นแหละ อ่า ทีนี้เจ้าแนนเขาก็ อ่า ได้เงินจากตรงหมู่บ้านนั้นมานะครับ หมู่บ้านนั้นมา อ่า ตอนแรกอ่ะ ผมก็รอเนาะ รอน้องมันโทรมาถามว่า อ่า จะให้มาวิ่งตอนไหนอะไรประมาณนี้นะ วิ่งที่นี่แหละนะครับ สรุปแล้วก็คือ อ่า ไม่ได้มาเมื่อวาน แต่จนตอนประมาณสักสี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงเย็นนี่แหละ เจ้าแนนโทรหาผมแล้วบอกว่ามาเอาตังค์ เออ ผมแบบหูผึ่งเลย ได้ยินคำว่ามาเอาตังค์นะครับ <laughs> ก็รีบเข้าไปเลย รีบเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านใหญ่เนาะ ไปหาเจ้าแนนนะครับ เพื่อไปรับเงินนะครับ ไปรับเงินค่าวิ่งงานวิ่งดินนี่แหละ เนาะ ก็ อ่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายว่าจะต้องได้ประมาณ อ่า เท่านู้นเท่านี้นะแต่ในใจลึกๆก็เออสักประมาณเจ็ดแปดพันอะไรประมาณนี้หกเจ็ดพันอะไรประมาณนี้แหละ นะครับก็ ไปด้วยความหวังนิดๆแหละเนาะไม่รู้จะว่ายังไงเนาะครับ ไปถึงปุ๊บเชื่อไหมว่าเจ้าแนนเอาตังมาจ่ายผมทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลย ในส่วนของผมก็คือ แปดพัน กว่าบาท นะครับส่วนของ เจ้าแคปนะครับเสียแคปที่ผมดึงไปช่วยวันหนึ่งนะครับเจ้าแคปได้ยี่สิบสองเที่ยวก็ได้ไปพันกว่าบาทนะครับผม โหแบบรู้สึกแบบมันแบบ มันเป็นอะไรที่แบบเออว่ะ ในช่วงขณะที่เรากำลังต้องการใช้เงิน ผมต้องจ่ายค่างวดรถไง <laughs> นะครับผมต้องจ่ายค่างวดรถเอ่อ รถกระบะนะครับผมเดือนละหมื่น อ่าต้นๆเนาะอย่าให้บอกเลยว่าหมื่นเท่าไหร่นะครับก็หมื่นต้นๆแล้วกันเนาะ เอ่อเราก็ คิดอยู่นะเอ๊ะเราจะ เอาตังค์ที่ไหนวะ มารวบรวมเพื่อจะให้มันได้ยอดของเดือนนี้อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า อ่าด้วยความที่ว่า เอ่อ ในใจอ่ะมัน ลึกๆอ่ะแบบเออจะไปหาตังค์ที่ไหนสักหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อซึ่งซึ่งณขนาดนั้น อ่าในกระเป๋าเราก็มีอยู่แล้วในกระเป๋าเราก็มีอยู่แล้วประมาณสัก เกือบหมื่นอ่ะเนาะ พอเจ้าแนนโทรมาบอกให้ไปเอาเงินแล้วเห็นยอดเงินที่ได้นะครับ แปดพัน กว่าบาทนะครับ วิ่งรถสี่วัน ผมดีใจมากเลยนะครับ แล้วก็ ค่าเที่ยวที่ได้เยอะที่สุดคือได้จากงานทอย นะครับผม ได้จากงานทอย ผมแบบโอ้โห มันก็ดีนะเราวิ่ง ช่วยน้องช่วย ญาติตัวเองแล้วได้เงินขนาดนี้เราก็ถือว่าแบบมันมีความสุขอะนะครับมันมีความสุข อ่าแล้วก็เราก็ได้อยู่อยู่บ้านอ่าพาวันนี้ก็พาพ่อไปหาหมอ นะครับวันนี้พาพ่อไปหาหมอ หวังว่าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนคงจะเข้าใจผมนะ ว่าทำไมผมยังไม่ไปหาทีมงานโทรหนึ่งสักทีนะครับ เหตุผลหลักๆก็นี่แหละนะครับอย่างวันนี้ก็พาพ่อไปหาหมอกว่าจะเสร็จก็ กลับมาซะเอาบ่ายสองเลยนะครับไปตั้งแต่ ตีห้าครึ่งนะครับ ไปโรงพยาบาลตั้งแต่ตีห้าครึ่ง กลับมาถึงบ้านบ่ายสองโมงเกือบบ่ายสองโมงครึ่งนะผมวิ่งมาถึงที่นี่บ่ายสองโมงครึ่งนะครับเหมือนคลิปแรกที่ผมทำให้ดูวันนี้นะครับก็คือผมมาถึงที่นี่บ่ายสองโมงครึ่งแล้วผมก็มองว่า ที่ผมมาตัดสินใจมาวิ่งเลยอ่ะมาถึงปุ๊บก็เอารถออกมาวิ่งงานเลย ผมคิดแค่ว่าอย่างน้อยๆก็ได้สักสิบเที่ยวก็ยังดีนะครับสิบเที่ยวหรือสิบห้าเที่ยวขั้นต่ำเนาะก็ยังดีเพราะว่าดีกว่าเราวันเนี้ยเราไม่มียอดไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลยนะครับรถก็จอดทิ้งไว้เฉยอะไรประมาณเนี้ยอ่าผมก็เลยตัดสินใจเอารถวิ่งมาหาเพราะว่าเจ้าแนนโทรหาบอกว่าวิ่งสองคันยังไงก็ไม่เสร็จนะครับวิ่งสองคันไม่เสร็จแน่ผมก็คิดเออน้องมันก็โทรหาเราขนาดเนี้ยแล้วทำไมเรายังจะโอเออยู่อีกนะพอผมอ่ารับยาให้พ่อเสร็จตอนประมาณบ่ายสองโมงผมรีบบึ่งเลยครับพาพ่อกินข้าวก็ไม่ใช่ว่าแบบออกจากโรงพยาบาลแล้วก็พรวดมาเลยหรอกเพราะว่าพ่อแกหิวข้าวก็พาพ่อกินข้าวก่อนแล้วก็บึ่งมาเลยบึ่งมาถึงบ้านก็รีบเติมน้ำมันรถครับเติมน้ำมันมาห้าร้อยนะครับวันนี้เติมน้ำมันรถมาห้าร้อยแล้วก็อ่าไม่ได้ถามข่าวถามอะไรเลยไม่ได้อธิบายอะไรให้แม่ฟังเลยที่บ้านนะครับก็คือแม่ก็คือแม่ยายนี่แหละแม่แกก็รอถามว่าเออเขาทำไงอะไรยังไงมั่งนะผมก็กะว่าเย็นนี้กลับไปถึงบ้านแล้วค่อยจะไปบอกแกว่าเออหมอนัดอีกวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อ่าต้องไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องทำอะไรมั่งเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะอาจจะเป็นช่วงที่ผมไม่ได้อยู่บ้านก็ได้นะครับผมอาจจะไปอยู่โทหนึ่งหรือผมอาจจะไปอยู่กรุงเทพอะไรประมาณนี้เนาะผมก็เลยรีบมารีบมาทำงานที่นี่ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมวิ่งไปแล้วน่าจะอยู่ราวๆประมาณยี่สิบกว่าเที่ยวนะครับพี่น้องครับยี่สิบกว่าเที่ยวนะผมก็หวังว่าวันนี้จะได้ค่าน้ำมันและก็ค่าแรงนะครับโดยไม่เสียเปล่าสมกับที่เขาโทรตามเรานะครับผมคือการทำงานเนี่ยผมไม่เคยเกี่ยงนะครับผมไม่เคยเกี่ยงว่าระยะทางจะไกลไหมอ่าแล้วก็งานจะมากจะน้อยผมไม่เคยเกี่ยงนะครับถามถามใครดูก็ได้ที่วิ่งงานด้วยกันแล้วก็ผมไม่เคยถามว่าเอ่อราคาเท่าไหร่นะครับผมไม่เคยถามว่าวิ่งกันราคาเท่าไหร่ถามว่าได้มากได้น้อยก็คือมันก็ได้นะครับมันก็ได้แต่ถ้าได้มากเราก็ดีนะครับก็ดีใจแต่ถ้าได้น้อยอ่าเราก็ไม่เคยที่จะไปยังไงอะไปบอกว่าเออทำไมมันได้น้อยยังค่าเที่ยวไม่เอาแล้วไม่มาวิ่งแล้วคือไม่มีไม่มีคำนี้นะครับผมไม่เคยพูดคำนี้อันนี้อันนี้พูดจากใจจริงนะครับไม่เคยเลยนะครับผม นี่ตอนนี้ก็ยังวิ่งงานกันอยู่ครับ นี่หลายๆคันก็ ไม่ใช่หลายๆคันหรอกก็วิ่งกันอยู่แค่สามคันนี่แหละ <laughs> นะครับก็ยังวิ่งกันอยู่นะครับผม ก็ช่วยกันครับช่วยให้เสร็จให้จบนะครับ ถ้าเราจบงานเร็วนะครับไม่มีงานค้างต้องมารอวิ่งต่อพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเราก็สามารถไปลงบ่อใหม่ได้นะครับผม ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีเพิ่มเติมอะไรไหม นะครับจะมีจะต้องอ่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะจะต้องนอนค้างอ้างแรมไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ เก็บเริ่มเก็บ ทรงสระนะครับเขาเรียกว่าเริ่มเก็บทรงสระ <laughs> นี่ครับให้ดูข้างหน้าเนาะนี่ก็วิ่งกันอยู่แค่นี้อ่าเนื้อที่ในการขุด แล้วก็แปลงที่ถมตอนนี้ก็คือถามว่าได้ระดับยัง นะครับ ผมก็บอกไม่ถูกหรอกเพราะว่า เจ้าของเขาต้องการให้เอาดินไป ใส่ ที่ ตรงใกล้ๆกับเถียงนานะครับใกล้ๆกับเถียงนาเขาก่อนนะผมก็ไม่รู้จะบอกว่าอะไรดีนะครับผม เขาก็เรียกว่าเถียงนาเนาะบ้านผมเนาะ นะว่า เขาจะถม ตรงนั้นอ่ะปรับพื้นที่ตรงนั้นใหม่น่าจะน่าจะ ปลูกบ้านหรืออะไรเหมือนกันนี่แหละนะครับผม นี่วิ่งกันอยู่นี่ครับเดี๋ยวให้ดู อาจารย์ภัยอาจารย์ภัย <laughs> นะครับเสียภัยเสียภัยก็ตักอยู่นะครับนี่ ตักอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ วันนี้น้องเขาขับเองครับ นี่กับ เจ้า Mark ทู เอส เค ศูนย์สี่ห้า เหมือนเดิมครับ อ่า นี่ ตัวร้อยตัวร้อยพี่น้องตัวร้อยนะครับ ตักอยู่นี่แหละครับ โกเบโกเบ ครับภาพอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะว่ารถมันเดินหอบครับหอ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 บอยู่นี่แหละ <laughs> อ๋อ